นักประดาน้ำพบระเบิดที่ถูกลืม ใกล้ชายฝั่งแคนาดา นักประดาน้ำแคนาดาพบระเบิดแทนที่จะพบปลิงทะเล ขณะที่ Sean Smyrichinsky ดำน้ำอยู่ใกล้กับไฮดาไกวหมู่เกาะที่อยู่ห่างออกไปราว แปดสิบ กิโลเมตร นอกชายฝั่งของ BRITISH COLUMBIA เขาก็ได้พบวัตถุประหลาด ซึ่งอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของระเบิดนิวเคลียร์ Mark IV ที่หายไปเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ระเบิดเปล่ารูปแคปซูลลูกนี้ถูกบรรจุด้วยตะกั่วแทนแกนพลูโทเนียมและ ที เอ็น ที ก่อนจะถูกบรรจุไว้บนเครื่องบินทิ้งระเบิด บี สามสิบหก ของกองทัพอากาศสหรัฐ เพื่อฝึกจำลองการทิ้งนิวเคลียร์ที่ซานฟรานซิสโก กำลังบินออกจาก阿拉สกา เครื่องยนต์ทั้งสามของเครื่องบินก็เกิดไฟลุกไหม้ นักบินจึงตัดสินใจปล่อยระเบิด ใกล้กับเกาะ Princess Royal ใน BRITISH COLUMBIA ระเบิด Mark IV หรือระเบิด Fat Man หนักประมาณ ห้า ตัน คล้ายกับระเบิดปรมาณูที่ถูกทิ้งที่นางาซากิประเทศญี่ปุ่น ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง